สวัสดีครับเพื่อนให้คุยคุยเรื่องเพื่อนแล้วเพื่อนอาจจะให้ เรื่องนี้ผมเองที่จะให้เพื่อน <laughs> ในช่วงแรกนะครับผมต้องให้ มันแน่ๆเพราะว่าโหมันหลอกผมไปเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยช่วงปลายเนี่ยเราเวลามีชมรมอะไรที่อบรมอะไรต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเข้าชมรมนั้นแล้วก็เราจะไปนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันได้เที่ยวและอีกอย่างนึงมันได้เที่ยวฟรีฮะผมเองก็เข้าชมรมชมรมหนึ่งที่จะต้องไปเข้าแคมป์ ผมจำได้แม่นยำเลยครับแคมป์เนี้ยมันอยู่ที่ดอนบอสโกฮะ มันอยู่ติดทะเลครับเขาเรียกว่าแคมป์ดอนบอสโกปรากฏว่าในการไปแคมป์ครั้งนี้ครับมันเป็นการไปแคมป์แบบเหมือนแบน summer camp เลยฮะเหมือนเราเข้าแคมป์แบบ การศึกษาล้วนๆเลยแบบ ไม่เห็นสนุกเลยเหนื่อยก็เหนื่อยมันเหมือนเราไปรับน้องริมทะเลเราเหมือนไปโดนบังคับ มันเป็นการอะไรอ่ะการอบรมแบบอบรมผู้นำครับ เขาเรียกว่าการอบรมผู้นำผมจำได้ leadership ผมจำคำว่า leadership ได้เพราะว่าเดินแรลลี่แล้วหาตัวอักษรน่ะจะต้องหาคำว่า leadership นี่แหละโหเหนื่อยมากผมจำได้ว่าเพื่อนผมเนี่ยเป็นสตาฟของการอบรมครั้งนี้แล้วมันชวนผมไปบอกเฮ้ยไปเปล่า เข้ารวมกันอยู่ริมทะเลเลยค่ายแบบแคมป์อยู่ข้างทะเลเลยอะไรเงี้ยได้เที่ยวทะเลผมตอบปากรับคำเลยว่าไปเที่ยวสนุกมากโหตอนนั้นแบบว่ากากันมากๆฮะอยากเที่ยวพอไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยมันไม่ได้เที่ยวเลยครับ ตื่นเช้าแต่งตัว เข้าแถว อบรมชั้นผู้นำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผ่านไปค่อนวันครับใจเย็นอยู่แล้วฮะโหเหนื่อยมากเลยครับแบบโหเรา โดนหลอกนี่หว่ามันอยู่ตั้งหลายวันอะไรเงี้ยครับ ในช่วงบ่ายมันจะมีกิจกรรมหนึ่งคือเป็นกิจกรรม เหมือนไปต่อแถวแล้วก็เข้าด่านแต่ละด่านเพื่อที่จะเล่นเกมผู้นำนะครับเล่นเกมแบบคนฉลาดเขาเล่นกันอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บไปต่อแถวแถวหนึ่งแล้วเพื่อนผมเป็นสตาฟอยู่ผมก็เลยพูดแบบพูดข้ามหัวทุกคนไปครับบอก ไอ้ห่ามึงหลอกกูมึงอ่ะโอ้โหมึงไม่ได้เที่ยวเลยร้อนก็ร้อนอะไรเงี้ยโหอะไรวะเนี่ยห่าเอ้ยรู้งี้มาสักก็ดีอะไรเงี้ยนี่คือคำพูดของวัยรุ่นนะครับ เสร็จปุ๊บ ตอนนั้นมีอาจารย์อยู่คนนึงครับเป็นผู้หญิงผมจำได้อาจารย์ผู้หญิงคนนี้มองหน้าผม แล้วก็ฟังผมพูดจนจบอะครับ แล้วเขาก็เรียกผม เข้าไปในห้องเย็นห้องหนึ่ง เพื่อจะคุยกับผม ผมจำเรื่องนี้แม่นเลยครับ มันน่าจะเป็นเรื่องที่ปลดสกินทองให้ผมเลยคือแบบ จากคนที่เลวมากๆคำพูดดูแย่มากๆทำให้ผมแบบเหมือนแบบเปลี่ยนชีวิตเลยเพราะผมถูกอาจารย์คนนี้สอนครับสอนสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหนึ่งเขากระดาษวางเขียนสามเหลี่ยมให้หนึ่งสามเหลี่ยม แล้วเขาก็พูดว่าเธอชื่ออะไรนะผมก็บอกชื่อผมไป แล้วเขาพูดว่าสิ่งที่เธอพูดมาตอนที่เธอพูดข้ามหัวคนอื่นเธอคิดแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย เราก็แบบเอาแล้วไงโดนอาจารย์ด่าเราก็สงบเสงี่ยมเลยฮะ ไม่ได้คิดครับคือผมเหนื่อยครับผมก็เลย บ่นเพื่อนนะเพื่อนหลอกมาอะไรเงี้ยโอเค ฉันไม่รู้ว่าเธอมาด้วยเป้าหมายอะไร แต่เธอลองดูสามเหลี่ยมนี้ดี สามเหลี่ยมนี้อาจารย์เขียนอย่างนี้ครับ สามเหลี่ยมนะครับคิด พูด ทำแล้วมันก็จะวนกลับไปที่คิด พูดแล้วก็ทำ สามเหลี่ยมเนี้ย มันทำให้ผมแบบหน้าชาครับอาจารย์เขาแบบเขียนมาสามเหลี่ยมยังไม่ได้อธิบายเลยหน้าผมชาไปหมดเลยเหมือน ผมแม่งโคตรเลวอ่ะ คือไอสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันดูแย่มากๆอะไรเงี้ยผมด่าเพื่อนผมด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันด้วยความที่เราสนิทกันแต่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าไอสิ่งที่ผมพูดไปอ่ะคนที่อบรมอยู่ทั้งหมดมันได้ยินนะฮะ พอเขาได้ยินสิ่งที่ผมพูดผมก็รู้สึกว่าทุกคนมันก็มองว่าผมแม่งอะไรวะมึงแม่งมาจากไหนวะทำไมไม่คิดก่อนพูดวะอะไรเงี้ยอาจารย์บอกว่าใช่ พอเธอพูดไปโดยที่เธอไม่ได้คิดอ่ะ จริงๆแล้วเธอไม่ได้ ทำสิ่งที่แย่นะ แต่ว่าสิ่งที่เธอทำอ่ะทุกคนที่เข้ามาเขาไม่ทำกัน เหมือนอาจารย์ลากผมไปตบข้างหน้าห้องอีกทีหนึ่งนะฮะเข้าใจใช่ไหมฮะผมแบบโหแบบผมก็นิ่งฟังอาจารย์ เขาอธิบายได้ง่ายๆเลยเขาบอกว่าถ้าคุณทำย้อนสอนอยู่แบบเนี้ย คุณทำ พูดแล้วถึงจะคิดเนี่ย มันไม่ทันแล้ววันที่คุณเติบโตไปอ่ะ ชีวิตคุณจะไม่มีอะไรเลยเขาพูดอย่างนี้เลย ชีวิตคุณจะไร้สาระมากๆมัน คุณอยากให้ชีวิตคุณเป็นแบบนั้นหรออะไรเงี้ย ผมทำได้แค่ยกมือขอโทษอาจารย์อาจารย์ผมขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วอาจารย์พูดว่าไม่จำเป็นต้องจะทำหรือไม่ทำ ครูแค่อยากให้เธอดูสามเหลี่ยมนี้ แล้วเธอนำสามเหลี่ยมเนี้ยไปใช้ในชีวิตจริง เธอใช้ได้ทั้งชีวิตเลยถ้าเธอทำสามเหลี่ยมนี้ไปเรื่อยๆทุกๆงานที่เธอทำ ทุกๆสิ่งที่เธอ จะกระทำ เธอนึกถึงสามเหลี่ยมนี้ไว้ คิด พูดแล้วค่อยทำ ถ้าคิดไม่ออกก็ไม่ต้องพูดแล้วก็ไม่ต้องทำ อย่าลืมนะครับอันนี้ผมไม่ได้มา บอกว่า มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแต่สามเหลี่ยมนี้มันเปลี่ยนชีวิตผม จากที่เป็นคนที่ไม่รู้มารยาทอะไรกลายเป็นทุกวันนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าสิ่งที่เราจะพูดในสังคม หรือเราจะ พูดกับใครก็ตามที่เราไม่รู้จักเขาตั้งแต่แรกเนี่ยเราต้องคิดเยอะๆ แล้วเราพูดเบาๆพูดน้อยๆแล้วเราก็ทำให้มันเยอะๆ แล้วเดี๋ยวพอผลมันออกมาเราค่อยวนใหม่คิดพูดทำใหม่ ลองเอาไปใช้นะครับเผื่อใช้ได้ไม่ต้องโดนด่าแบบผมด้วย